สาวๆดาฟัยได้ทุกเมื่อรู้จักผู้ชายคนนี้กันดีคอยบีซีวาปักซองเนาะ,ะเหตุที่คอยมารายการเทคไมเอานี่กัอยากไล่สาวคนหนึ่งเนาะที่สาวไทยเนาะที่มาเป็นแฟนเนาะเพราะว่าอยู่ประเทศลาวบ่มีไพเอาคอยแล้วเพราะคอยหน้าตาคีเดเอเกินเนาะ <laughs> ก็อยากฝากถึงสาวไทยที่สิบสีบสบ่ไฟใบนี้เนาะก็ให้โอกาสหนุ่มสปปลาวคนนี้เนาะที่อยากได่แฟนไทยมาเป็นแฟนเนาะ งานเด็กๆของค่อยว่าทุกมื่อทุกวันกับบริเหดุยังเนาะตื่นเศร้ามาแล้วกับเล่นเกมกับเล่นเกมแล้วก็พักแล้วก็นอนเนาะถ้าผู้สาวผู้ใดมากกับประมาณนี้เนาะถ้่หาบุได้กับปิดไฟประเด็นเนาะทุกคนโอเคผู้ชายคนนี้ให้ปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟเฝ้ามีสาเหตุหนึ่งเนาะที่คอยยังบุได้บอกเพราะว่าค่อย นอนตื่นสวยคลิปนี้สร้างขึ้นมาความบันเทิงเนาะถ้าท้าทุกคนมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หคลิปต่อไปเนาะ